We hug and yes, we make love and always just say goodnight. And we cuddle, sure I do love it, but I need your lips on mine. Can you kiss me?
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะทำ vlog กว่าจะได้เป็นเสื้อหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดผ้า China World นะคะน่าไม่ได้มาเดินหาซื้อผ้าเองตั้งแต่สมัยแบบทำ thesis ปี 4 แล้ว3 ปีแล้ว ก็อาจจะหลงๆหน่อยนะคะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าตลาดผ้ามีอะไรบ้าง
I feel like fucking something, but we could be corny, fucking sugar.
โจทย์ของเราวันนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะหาผ้ามาทำเสื้อแบบนี้ หลังจากที่นะสเก็ตได้แล้วนะคะ ออกแบบมาเนี่ยนะก็ตัดสินใจว่าจะทำเป็นสเวตเตอร์เราต้องหาผ้าที่มันมี texture แบบนิ่มๆหน่อย ที่ว่าใส่แล้วมันจะได้แบบสบายๆ เพราะว่าทรงที่เราออกแบบมามันน่าจะใส่สำหรับวันแบบชิลๆอยู่บ้านเนาะ
Taste breakfast, lunch, and gin and juice, and at dinner just.
นันไม่ได้มาเดินหลายปีมากจะบอกว่าร้านที่นัทเคยซื้อตอนสมัยเรียนก็คือหายไปแล้ว แล้วก็มีร้านใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมาก ผ้านี้เมตรละ 4,200 บาทแต่สวยมากจริง ตอนนี้นะเจอผ้าตัวหนึ่งมันเป็นแบบขนขนเล็กๆตรงเนี้ยแต่นะก็ยังไม่รู้ว่ามันจะปริ้นติดหรือเปล่าอันเนี้ยหนูเคยไปลองปริ้นแล้วมันติด แต่เห็น texture ขนขนมันน่ารักดีเลยอยากลอง เดี๋ยวเราจะลองซื้อผ้าไปหลายๆแบบไปลองปริ้นก่อนนะคะ เพราะยังไม่รู้ว่าจะแบบทำได้จริงไหมเดี๋ยวนะก็จะลองเอาผ้าหนังกลับเทียมเม็ดนึงครับผม แล้วก็เอาตัวขนขนเม็ดนึงนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่ามันจะปริ้นติดหรือเปล่า
Exhale, nigga. Pussy like holy grail.
ท้าดาเราก็ได้ผ้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลองปริ้นกันดูว่าจะสำเร็จไหม
You know that. Got me a bag of the brick, you know that. Control no shoulder, pace to fight for back. All this ass for.
ลายใหญ่มาก เพราะเราจะทำเป็นเสื้อไซส์แบบ 50 นิ้วนะคะ ดังนั้นคือรอบอก 50 นิ้ว เราจะไม่มีปัญหาว่า เอ๊ะ หนูตัวอ้วนไป หนูตัวใหญ่ไปใส่ไม่ได้ รอบอก 50 นิ้วค่ะ เป็นแบบ oversize ไปเลย ซึ่งนัทซื้อไว้ 2 แบบนะคะ ก็คือจะมีที่เป็นแบบผ้าขนกับผ้าที่เป็นแบบหนังกลับเทียม คือ texture มันจะเป็นรูปๆแล้วเหมือนหนังกลับอะค่ะเนาะ ซึ่งมันก็สบายมืออยู่แล้ว แต่บังเอิญวันนั้นเราไปเจอที่มันเป็นผ้าขนใช่ป่ะที่มันจะเหมือนพวกผ้าห่มที่เขาทำขายกันอะตอนแรกนะกังวลว่าแบบ เอ้ยลายปริ้นมันจะเพี้ยนหรือเปล่า ปรากฏว่านี่ ความที่มันเป็นขนสั้นนะคะลายมันก็เลยไม่เพี้ยน เพราะว่ามันแทรกเข้าไปได้แบบทุกอณูของผ้าเลยอะดังนั้นผ้ามันก็เลยลายไม่เพี้ยน ตอนนี้นะก็เลยตัดสินใจว่าจะใช้เป็นผ้าขนในการทำเสื้อนะคะ ที่มันเป็นผ้าขนเพราะนะกะว่าคนที่ซื้อไปก็น่าจะได้แบบใส่แล้วมันสบายกว่ามันเหมือนแบบผ้าห่มอ่ะมันสบายมาก ตอนนี้เราก็ได้ชิ้นหน้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบเสื้อ oversize ตามแบบที่เราแบบออกแบบกันเอาไว้เนาะนัทก็จะต้องไปหาผ้าตรงคอ ผ้าตรงแขนแล้วก็ผ้าชิ้นหลังงั้นเดี๋ยวเราไปเดินตลาดผ้ากันอีกรอบ คือไปปริ้นมาแล้ว
ใช้ได้เนาะ
ใช้ได้สรุปผ้าขนมันปริ้นได้นะ
เออมันก็โอเคนะ
มันขนสั้นมั้งคะ มันก็เลย
ใช
ไม่เพี้ยน
่
ก็เลยจะมาหาสีที่ match กันนะฮะ กำลังคิดอยู่ว่าในเมื่อนาราชอบ หนังกลับมากใช่ไหม แต่ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นผ้าขนที่เราไปทำ ไม่งั้นนะก็จะเอาแบบชิ้นหน้าเป็นผ้าขน แล้วชิ้นตรงแขนก็เป็นหนังกลับ เนื่องจากนะชอบ texture สองอันนี้ เราเน้นสะใจอยู่แล้ว
Stupid like damn, nigga. I can't even exhale, nigga. Pussy like holy grail, you know that. You gon' make me.
ตอนนี้เราก็ถึงร้านผ้ายืดนะคะ เพื่อตามหาส่วนที่มันเป็นขอบคอกับขอบแขน ถ้าในภาษาเสื้อผ้าเขาจะเรียกว่าหล่อบุ้งเนาะแต่มันมีข้อจำกัดตรงที่สีมันไม่ได้มีให้เลือกเยอะมาก อันนี้ก็จะมีแค่แบบน้ำตาลแบบน้ำตาล
It's all I can give you.
อันนี้เขาก็จะมีตัวอย่างให้เราเลือกนะคะ ว่าแบบขีดเล็กก็จะมีสีน้ำตาลแบบนี้ แต่ถ้าเป็นขีดใหญ่อะน้ำตาลเข้มเลยอะแบบ น้ำตาลคุณแม่ว่าสีไหนเหมาะอ่ะคือหนูชอบซี่ใหญ่ๆ แต่มันเข้มไปไหม
แต่ถ้าทำคอสีเข้มก็ไม่น่าเกลียด
เพราะหนูว่าซี่ใหญ่ๆมันน่ารักอ่ะ งั้นเอาเนี้ยค่ะ เย้ครบแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเริ่มขึ้นตัวกันนะคะพี่เล็กสวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่กับช่างเรานะคะพี่เล็กอันนี้ก็จะเป็นชิ้นหน้าเนาะ แล้วก็แต่หนูซื้อมาแค่เม็ดเดียวอยู่มา ชิ้นหลังแขนอยู่ปะวะ
แขน แขนกับชิ้นหลัง
ไม่พอใช่ไหมลืมอ่ะว่าชิ้นใหญ่อ่ะ
เอาชิ้นหลังด้วยไม่พอ
พอหนูว่าพอแหละน้องแม่เนาะ นี้เราก็เริ่ม กลัดผ้าไปกับ pattern เรานะคะ ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว สรุปผ้าคือพอนะคะ ก็คือวางถูก grain เนาะคือที่นั้นเล่าว่า grain หมายถึงว่าแนวผ้าค่ะ คือปกติการตัดชุดเนี่ย ถ้าเราวางผิด grain การยืดของผ้ามันก็จะผิด แต่ปรากฏว่าพอไหมคะพี่เล็ก
พอค่ะ
เลิศ อันนี้ก็คือชิ้นแขน แล้วนี้ก็จะเป็นชิ้นหลังเสื้อนะคะ แล้วตอนนี้เราก็วาง pattern นะคะ ข้อแขนกับขอบคอบนผ้ายืดแล้วนะคะ เราประกอบตัวแล้วนะคะ ไหนลองสวมสิลูกได้ไหม ติดซิลิโคนจมูกแล้ว อ๋อ หรือว่าคอต้องใหญ่กว่านี้แม่
ถ้าคอใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ
เนาะเอาคอใหญ่กว่านี้ก็ได้เนาะ จะได้แบบใส่ง่ายๆ
It's all I can give you.
ลองควานเพิ่ม ดูซิว่าดีขึ้นไหม จิโน่อีกรอบ take two เริ่ม
เออง่ายขึ้นนะ
อ่ะง่ายขึ้น
สาว
หรือต้องกว่านี้แม่อีกหน่อยได้ไหม ให้มันแบบเผื่อไปเลย
อ๋อ
pattern ทั้งหมดขึ้นอยู่กับจีโน่นะ
อ๋อเป็น oversize ไงถ้าหนูพอดีก็คือ oversize คนอื่น
แสดงว่าทุกคนใส่ได้ โอเค
แม่ดี
Boy, you write your name. I can do the same. Ooh, I love.
ตอนนี้เราก็กำลังเย็บชิ้นแขนเข้ากับตัวเสื้อแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเย็บ
ดีไซเนอร์เป็นช่างนะ
ข้อแขนกับตัวเสื้อนะคะ เข้าด้วยกัน สุดท้ายนะคะคือการเอา ขอบคอนะคะ เข้ากับตัวหล่อบุ้งค่ะ ก็จะเสร็จสมบูรณ์
จากลูกสาวชาวนา มาเป็นลูกจ้างเขา เพื่อนรักคือความเหงา เพื่อน
สุดท้ายนะคะ รีดค่ะ ทาดา ตอนนี้เราก็เย็บตัวอย่างเสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่ลองใส่เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง ก็เป็นแบบ oversize นะคะ แล้วก็ความยาวแบบคลุมกางเกงเลยก็คือใส่สบายสบายโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ตัวแขนนะคะ ก็จะแบบกองๆหน่อยด้วย อ่ะอันนี้เดี๋ยวนะขอไปแต่งหน้าดีๆ แล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายแบบสำหรับเสื้อตัวนี้กัน ทาดา ก็สำเร็จแล้วนะคะสำหรับเสื้อสเวตเตอร์ oversize นะคะ แบบคอกลม แขนยาวแบบยาวกองๆด้วยนะคะผม ด้านหน้าก็จะเป็นแบบการพิมพ์ลายที่นัดวาดขึ้นมาเนาะ แล้วก็ตัดต่อด้วยแขนกับด้านหลังนะคะ เป็นแบบผ้าหนังกลับ อยากให้ทุกคนได้ลองใส่มาก เพราะว่ามันน่ารักมากจริงๆอ่ะรอบเนี้ย ถ้าเป็นแบบตัวเล็กๆหน่อยใส่ก็จะเป็น oversize แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องจะใส่ไม่ได้หรืออะไรยังไง เพราะเสื้อตัวนี้นะคะอกใหญ่ถึง 52 นิ้ว แล้วก็ความยาวนะคะ คือถึง 32 นิ้วด้วย อยากสั่งแล้วใช่ไหมคะ หนึ่งเพราะนั้นมีเซอร์ไพรส์อีก วันนั้นที่นัทลง Instagram ไปปรากฏว่ามีคนทักเข้ามาเยอะมากว่า พี่นัทแขนยาวน่ารักมาก แต่อยากได้แขนสั้น จัดให้รวมถึงเดี๋ยวมีนายแบบหล่อๆมาใส่ให้ดูด้วย จะได้รู้ว่าสามารถใส่ได้ทั้งแบบผู้ชายผู้หญิงใส่ได้หมดเลยทุกเพศทุกวัยงั้นเดี๋ยวไปดูในแบบใส่แขนสั้นกัน
I feel like fucking something, but we could be corny. Fucking sugar, I ain't no Got me dummy. I like to say what if, but if we could kiss and just cut the rubbish, then I might be on to something. I ain't giving you one in public. I'm giving you hundreds, fuck it. Something we just gotta get into. Same first, middle, last on the wisdom tooth. Niggas wishing that the pussy was a kissing booth. Taste breakfast, lunch, and gin and juice. And at dinner just like dessert too. And when we French refresh, give me two. When I bite that lip, come get me two. He want lipstick, lip gloss, hickeys too.
ชนะ และนี่ก็คือเสื้อแขนสั้นนะคะทำมาเอาใจน้องๆแล้วก็เพื่อนๆที่บอกว่าเฮ้ยเผื่อไม่ชอบแขนยาวและที่สำคัญคือใส่ทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้ววันนี้ก็ต้องเสื้อโหลดในแบบก่อนพี่ดิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่แวะมาใส่ให้
ได้เลยยินดีมากๆเพราะว่ามันน่ารักมากจริง
ใส่แล้วน่าซื้อมากเลยอ่ะ ซื้อเสื้อเฮ้ยดิว พี่ดิวใส่แล้วรู้สึกไงบ้างเป็นไงน่ารักไหม
ๆน่ารักและที่แน่ๆคือใส่สบายมา
เออเลิศแกว่าผู้ชายใส่ได้ไหม
กจริงๆมากเพราะว่ามันตัวใหญ่อะแล้วมันคือมันใส่สบายมันใส่ได้หลายแบบอะไม่ว่าจะแบบเอาออกหรือว่าใส่ทับเข้ากางเกงอะสบาย
แล้วแก้วผู้ชายใส่แขนยาวได้ปะ
ได้ดิทำไมอะ
สลับไหม
เริ่ม
อ่ะมาสลับ
เฮ้ย
ไม่เห็นอายเลย อ่ะเดี๋ยวไปสลับเสื้อก่อน แล้วตอนนี้นะคะใครที่อยากได้แล้วนะคะก็สามารถสั่งซื้อที่ Line ziri88 ตรงนี้ได้เลยนะคะแขนสั้นที่เป็น T-shirt oversize แบบนี้นะคะพิมพ์ลายหน้าหลังนี้แค่690 หรือว่าแขนยาวก็อยู่ที่990 บาทนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อ2ชิ้นจะไปใส่คู่กับแฟนพี่น้องหรือว่าอยากจะเก็บไปทั้ง2ตัวนะคะน่าจะลดให้ไปเลย2ชิ้นเหลือเพียงแค่ 1,500 บาทสั่งซื้อที่ Line ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วค่ะ อ๋อมีอีกอันนี้ทำมาเผื่อใครที่แบบว่าชอบใช้แบบผ้าพันคออันนี้นะก็เอาลายพิมพ์ลงบนผ้าไหมสเปนนะคะไซส์ผ้าพันคอนะคะเมตรคูณเมตรนะคะแบบนี้เลยเนี่ย490 บาทเท่านั้นเองจะแบบ
โอ้
เอามาใส่เป็นแบบคลุมๆหรือว่าผูกเงี้ยก็ได้หมดน่ารักแน่นอนนะคะผมรอรับของนะคะภายใน10 วันหลังจากสั่งซื้อนะคะผมไม่เกินนี้นะทำมาจำนวนจำกัดนะคะก็รีบสั่งกันได้เลยนะคะผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่ดิวมากเลยนะคะที่มาเล่นด้วย
ขอบคุณครับ
เนาะเดี๋ยวให้รางวัลเป็นหอมแก้มทีหนึ่ง <laughs> เขินไปแล้วรอตอบไลน์นะคะผม